แนวทางการดำเนินงานตามแนวคิดการบริหารองค์กร ขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงรุก และยุทธศาสตร์เชิงกลยุทธ์พัฒนาการเกษตรแบบมีเป้าหมาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี ได้กำหนดเป้าหมายพื้นที่การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรเชิงรุก ในเบื้องต้น หก ภารกิจดังนี้ ภารกิจที่หนึ่ง หนึ่ง นวส จัดตั้งหรือพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรเข้มแข็งหนึ่งกลุ่ม กำหนดเป้าหมายการพัฒนาไว้สองแห่งคือ โรงเรียนบ้านโป่งเกต หมู่ที่สาม ตำบลซับสนุน อำเภอมวกเหล็ก โดยมีเป้าหมายของการพัฒนา คือการส่งเสริมการสร้างแหล่งอาหารของชุมชน และการพัฒนาสมาชิกให้เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
อ้าวพร้อม
โรงเรียนวัดหนองจอกใหญ่ หมู่ที่สิบ ตำบลโคกแย้ อำเภอหนองแค มุ่งเน้นการพัฒนากระบวนการกลุ่ม ส่งเสริมความรู้และกิจกรรมการเกษตรให้แก่สมาชิก และส่งเสริมการออมของสมาชิก ภารกิจที่สอง หนึ่ง นวส หนึ่ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือกลุ่มแม่บ้านเข้มแข็ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านม้า หมู่ที่เจ็ด ตำบลดอนทอง อำเภอหนองโดน มีเป้าหมายของการพัฒนาคือ ส่งเสริมการแปรรูป ส่งเสริมการตลาด และมาตรฐาน จี เอ พี เอช กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านท่าริด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง มีเป้าหมายของการพัฒนาคือ ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์จากใบลาน และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ภารกิจที่สาม หนึ่ง นวส หนึ่ง แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือเกษตรผสมผสานต้นแบบ แปลงเกษตรผสมผสาน หมู่ที่สาม ตำบลเขาดินพัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีเป้าหมายของการพัฒนา คือการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาให้เป็นเกษตรกรต้นแบบ เพื่อขยายผลสู่เกษตรกรรายอื่นๆ
พระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเพรียว
แปลงเกษตรผสมผสาน นางกนกวรรณช้างน้อย ตำบลหนองหัวโพ อำเภอหนองแซง มุ่งเน้นพัฒนาต่อยอด ให้เป็นจุดเรียนรู้ต้นแบบให้คนในชุมชน และบุคคลทั่วไป
แล้วก็มีมีดอกมีผล ก็มีผลผลิต
ภารกิจที่สี่ หนึ่ง นวส หนึ่งแปลงใหญ่ต้นแบบ แปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอย ส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร และส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตสินค้าที่ได้คุณภาพมาตรฐานเพิ่มขึ้น
พวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงหนองแสง
กลุ่มผลิตข้าวนาแปลงใหญ่ช้างไทยงาม หมู่ที่สี่ ตำบลท่าช้าง อำเภอเสาไห้
เขารำจูจีกับหนุ่มเมือง
พัฒนาคุณภาพผลผลิตและเชื่อมโยงการตลาด
เพราะคอยคู่รำ
ส่งเสริมการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุนการผลิต และทดแทนแรงงานเกษตร และส่งเสริมพัฒนาให้เกษตรกรผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดี
ภารกิจที่ห้า หนึ่ง นวส หนึ่ง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน และศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเข้มแข็ง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลหนองหมู อำเภอวิหารแดง
สาวให้ขี้อายรำ
ส่งเสริมการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน หรือ ไอ พี เอ็ม
เมืองเพรียววิหารแดงใจเดียวจงย ยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลบางขโมด อำเภอบ้านหมอ ส่งเสริมการบริหารจัดการเงินกองทุนปุ๋ยให้ยั่งยืนและเกิดผลกำไร
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวง
ภารกิจที่หก
คนดี
หนึ่ง นวส หนึ่ง ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเข้มแข็ง
จะรำคู่ใครนะเจ้า
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลทานเกษม อำเภอพระพุทธบาท
เขาใส่เสื้อแดงหนองแสงเขาใส่
มีเป้าหมายในการเพิ่มผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
กับพี่ชาย
และส่งเสริมการใช้ระบบการให้น้ำพลังงานแสงอาทิตย์
กับหนุ่มเมืองเพลียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่รำ
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลซับสนุ่น อำเภอมวกเหล็ก ส่งเสริมการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ และพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแบบครบวงจร
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาธนะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนักเจ้าขวัญใจสระบุรี